เปอร์เซ็นต์แม่อย่างเดียก็สบายใจ เดียเลือกยูฟาร์ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ natural เพราะเดียเลือกเป็นเน้นธรรมชาติจากยูฟาร์ม
สวัสดีวันอาทิตย์สีฟ้า บางคนรอตาม YouTube ตินะว่าคุณติใส่เสื้อสีอะไรเมื่อวานจริงๆนะติ
กองทัพบกเปิดรับสมัครทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการโดยวิธีร้องขอกรณีพิเศษ
ติบางติอัดคลิป ทุกวันที่ติมาสถานี
ด้วยระบบออนไลน์
แต่ถือว่าเราจะ
โดยรับสมัครทหารกองเกินอายุสิบแปดถึงยี่สิบปีบริบูรณ์
โค้ดหรือเปล่า ตรงนั้นนะนะคะ
และ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเก้า ปีที่ยังไม่ถูกเข้ากองประจำการ
ร้อนมาก
ไม่จำกัดวุฒิการศึกษา สมัครได้เลยที่เว็บไซต์ อาร์ ซี เอ็ม หกหก ดอท อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช หรือสมัครได้ด้วยตนเองณหน่วยทหารที่อยู่ใกล้จะเลือกประจำการที่หน่วยใดก็ได้
ชั่วโมงที่ผ่าน
ทหารออนไลน์จะได้เบี้ยเลี้ยงเงินเดือนรักษาพยาบาลฟรี
ร้อนมาก
มีโควต้าสอบเป็นนักเรียนในสิบสูงมาก
โอ้ย ร้อน
และจะได้คะแนนพิเศษเมื่อสอบเป็นข้าราชการของกองทัพบกสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึงมกราคมปีหกหก
ไปหาดใหญ่คราว ฉันยังจด ชับชับเสียงแหบ
สอบถามเพิ่มเติมได้ที่กองการสัสดี
คอลลาเจน
ศูนย์สอง สองสองสาม สามสองห้าเก้า ใกล้ไกลแค่ไหน
เกียรติตำรวจของไทย
ก็สมัครทหารออนไลน์ได้นะ ทุกที่ทุกเวลา
เมื่อเช้าติฟังคุณสันทนะเขาแสดงวิสัยทัศน์ เรื่องที่ดาบตำรวจอะไรนะสิบตำรวจเอกปัญญาเขากราดยิง
ช่วงนี้ขอเชิญรับฟังสารคดีเฉลิมพระเกียรติวันนี้เสนอตอน
เขาบอกว่ามันมาจากผู้บังคับบัญชาเป็นหลัก นะไม่ให้โอกาสเขาไปกดดันเขาแต่ที่บอกว่ามันไม่ถูกอะ
พระผู้ทรงเมตตาประชาราษฎร์ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน
ถ้าเรียนจบระดับ เกียรตินิยมขนาดนั้นเนี่ยได้ตั๋วทนายขนาดนั้นเนี่ย
ทรงห่วงใยในความทุกข์เดือดร้อนของอาณาประชาราษฎร์
ส, สติความคิดมันต้องมากกว่านี้
ได้ทรงตั้งพระราชปณิธานที่จะสืบสาน
ถูกไหมมีความแค้นกับเจ้านายแต่ไปฆ่าคนอื่นเนี่ยมันถูกต้องเหรอ
รักษาและต่อยอด
จริงไหมคะ
และครองแผ่นดินโดยธรรม
คุณเกลียดใครคุณก็ไปยิงคนนั้นดิ
เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎร
เด็ก
ตามแบบอย่างแห่งพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพล
นะลูกเล็กเด็กอ่อน เมียคนอื่นเขาคนท้องคนไส้เขาเกี่ยวอะไร
อดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
เขาไปกดดันอะไรคุณเขาไม่ให้โอกาสอะไรคุณเขามองไม่เห็นคุณค่าคุณตรงไหน
สมเด็จพระบรมชนกาธิราช ดังพระปฐมบรมราชโองการ
เจ้านายคุณมองไม่เห็นคุณค่าคุณก็ไปฆ่าเจ้านายคุณดิ
ในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษก
ถูกไหมคะ แต่ว่าเขาพูดไม่โอเคคุณสันทนะนี่
เมื่อวันที่สี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ติฟังแล้วติก็เออแสดงวิสัยทัศน์นะไม่โอเค
ได้ได้รับสั่งกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ในการให้รัฐบาลทำหน้าที่ให้ประชาชน
ขี้เกียจพูดเรื่องการเมือง แต่ก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวที่
มีความสุขมากที่สุด ในรัชกาลของพระองค์
สูญเสีย
ตามแนวพระราชดำริ
นะแล้วก็คนที่จากไป
พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพล
นะไว้อะไรแล้วก็
อดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
หลายๆอย่างนะคนเราท่านผู้ฟัง
โดยไม่ให้เสื่อมถอยหรือน้อยลงไปกว่าเดิมที่มีอยู่
ถึงเคราะห์ถึงคราวซวย
ทั้งนี้พระมหากรุณาธิคุณแห่งพระองค์
ไม่รู้จะป้องกันยังไงแต่จริงๆนะจิตใต้สำนึกคนที่เป็นตำรวจเนี่ย
ได้เป็นที่ประจักษ์อย่างชัดแจ้งแก่พระสกนิกร
นะอย่างน้อยก็
เมื่อมีการแพร่ระบาดของโรคโควิด
เป็นดาบตำรวจมันต้องจบ
สิบเก้า
เป็นตำรวจเอกเอ้ยไม่สิสิบนายสิบในส่วนมากก็จะต้องจบมหก
มีผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก
นะสอบตำรวจด้วยนะ
ได้ทรงติดตามการแพร่ระบาดอย่างใกล้ชิด
ก็ต้องมีความคิดในการฝึกมันต้องมีการรักสถาบันมีจิตใจที่
พระราชทานพระราชดำริ
อ่อนโยนบ้าง
ในการป้องกันแก้ไข
ยิ่งบอกว่ายิ่งเรียนเขาเกียรตินิยมนู่นนี่นั่นก็ต้องคิดได้ว่า
และพระราชทาน พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อนำไปจัดซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ทันสมัย
อะไรควรอะไรไม่ควร นะคะ คนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่เนี่ยไปยิงเนี่ยไม่โอเคนะ
สำหรับใช้ในการตรวจรักษา
ฟังไม่ขึ้นเนี่ย
อาทิ
ถ้าเกลียดใครก็แล้วแต่ถ้าเจ้านายไม่ให้ความยุติธรรมหรือ
รถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัย หรือรถตรวจคัดกรองเช ชื้อไวรัส
มีความกดดันเรื่องหน้าที่การงานคุณควรไปฆ่าคนที่ทำให้คุณ
รถยนต์เอ็กซเรย์เคลื่อนที่ รถวิเคราะห์ผลด่วนพิเศษ
กดดันนะ
ที่จะทำให้ทราบผลการตรวจได้ในเวลาที่รวดเร็ว
ไม่ใช่ไปฆ่าประชาชนเขาไม่รู้อีหน่วยหนี่ยิงลูกเล็กเด็กอ่อน ยิงตายก็ไม่ไปฟันหัวนี่มันทุเรศมากเลย
เครื่องช่วยหายใจและเครื่องอื่นๆอีกหลายอย่าง
ฟังไม่ขึ้นเนี่ยคุณสันทนะฟังไงก็ฟังไม่
ที่แพทย์จำเป็นต้องใช้ในการตรวจรักษา
ติพยายามตามปกติติเป็นคน
โดยได้พระราชทาน
ติเป็นคนที่ไม่ค่อยจะ
พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์อีกหลายพันล้านบาทในการจัดซื้อเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎร
วุ่นวายเรื่องนี้ แต่ถามว่าติดตามติดตามเรื่องการเมืองไหมติดตาม ติดตามทุกเรื่องเลย
นอกจากนี้ความเดือดร้อนของพระสงฆ์นิกรในเรื่องอื่นๆอย่างเช่น
นะแต่จะพูดหรือไม่พูดเท่านั้นแหละนะคะ วันนี้ติมาจากรายการนี้ก็วันอาทิตย์
เมื่อครั้งที่เยาวชน สิบสาม คนติดอยู่ในถ้ำหลวงจังหวัดเชียงราย
ตุลา
ซึ่งเป็นข่าวที่แพร่ไปทั่วโลก
วันอาทิตย์ที่เท่าไหร่วะ วันอาทิตย์ที่เก้าแล้ว
ได้พระราชทานสิ่งของต่างๆที่จำเป็นในการปฏิบัติงานค้นหา
นะวันอาทิตย์ที่เก้าพรุ่งนี้ก็วันที่สิบ วันอาทิตย์ที่เก้า ตุลาคม
พร้อมทั้งโปรดให้จัดตั้งโรงครัวพระราชทาน
ใส่สีฟ้า สดใส
ในการประกอบอาหารจัดเลี้ยงเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานทุกคนทุกวัน
โอ้โห เนี่ยเหงื่อเต็มหัวอยู่เลย
จนประสบความสำเร็จในการค้นหา
เดี๋ยวติมาทักทายเฉยๆนะเราจะเจอกันอีกทีก็ตอนบ่ายสาม
เมื่อเกิดอุทกภัยที่รุนแรงในสิบสอง จังหวัดภาคใต้
คลิปมีทุกคลิปนะคะขณะที่ออกอากาศขณะที่ดูดวงอยู่ว่าติจะโพสต์เมื่อไหร่ยังไง
ได้พระราชทานถุงยังชีพ และเงินแก่ผู้ที่ประสบอุทกภัย
เดี๋ยวต้องไปล้างแว่นก่อน
หรือเมื่อเกิดเพลิงไหม้โรงงานพลาสติก
นะแว่นเนี่ยต้องล้างไม่ล้างไม่ได้
ที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
ดูนี่
มีผู้บาดเจ็บหลายสิบคนและบ้านเรือนเสียหายหลายสิบหลัง
เฮ้อ
จากการระเบิดของสารเคมี ทรงห่วงใยประชาชนที่ได้รับผลกระทบ
ทุกคนมีปัญหาตัวเองทั้งนั้นแหละท่านผู้ฟังแต่ว่าเราต้องเข้มแข็ง
โดยทรงรับผู้ที่บาดเจ็บไว้เป็นคนไข้
นะท่านผู้ชม ทุกคนมีปัญหาของตัวเองแต่ว่าเราต้องเข้มแข็งปัญหามันก็มีไว้แก้ไขนะ
ในพระบรมราชานุเคราะห์ จากการที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
ไม่มีปัญหาไหนแก้ไม่ได้หรอกเราจะแก้จริง
ทรงตระหนักถึงความสามัคคีของคนในชาติ
แต่คนส่วนมากเนี่ยให้ ให้อารมณ์ตัดสินใจ
และการส่งเสริมให้ทำความดี
ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้อารมณ์ตัดสินใจอนาคต
รู้จักการเสียสละประโยชน์ส่วนตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวม
ทุกอย่างหมดเลย เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ
จะทำให้ประเทศชาติมีความเจริญมั่นคง
เดี๋ยวว่ารอขณะโอกาส จะใส่ให้ดู
และทุกคนอยู่ร่วมกันด้วยความสุข จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ดูกันนะอันนี้เดี๋ยวก็ใส่เครื่องบินไหม
ให้หน่วยราชการในพระองค์เก้าศูนย์สี่
บินว่อนหลายสถานีแล้วนี่
จัดโครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริ เพื่อให้ผู้ที่มีความสมัครใจจะช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ บำเพ็ญสาธารณประโยชน์และอื่นๆ
ชุดสวย
เข้ามาเป็นจิตอาสาที่จะทำทุกอย่างโดยไม่หวังผลตอบแทน
สวยนะ เป็นชุด ยาวเลย
สนองพระบรมราโชบาย เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎร ตามพระปฐมบรมราชโองการที่พระราชทาน ครับและสำหรับท่านผู้ฟังท่านใดที่จะติชมรายการของทางสถานี
เดี๋ยวติไปล้างแว่นก่อนนะ มันมัวมัว บ๊ายบาย
ก็สามารถแจ้งเข้ามาได้ที่เพจ